เปิดกล่องมองเหรียญ ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเนาะกับช่องของป.ปลาฮะไม่เป็น อี พี อ่าไม่เป็นวิดีโอป.ปลามาซื้อเหรียญก็เป็น อี พี ป.ปลามาเปิดกล่องหรือไม่ก็เป็นอ่าอืมเดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ เอ๊ะสงสัยกล่องจะทับกันโทษทีท่านผู้ชมโทษทีโทษทีน้องป.ปลาติดขัดเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะก็
ผู้ชมไม่มั่นใจ
ไม่เป็น อี พี ป.ปลามาขายเหรียญก็เป็น อี พี ป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญหรือไม่ก็เป็นคลิปวิดีโอป.ปลาตัดต่อวิดีโอมาประกาศรับซื้ออ่ะเนาะก็ประมาณนั้นนี่คือเอ กล่องนี้รู้สึกว่ากล่องนี้รู้สึกว่าจะ ยังไงดีท่านผู้ชมฮะ ยังไงดีเอ่ยอ่ะช่างช่างช่างเนาะก็คงจะไม่เสียหาย <laughs> ป.ปลาติดขัดเลยใช่ไหมอ่ะเนาะก็ไม่เป็นไรอ่ะอ่ะอ่ะเพราะว่าป.ปลาเห็นกล่องแตกๆป.ปลาก็เลยสงสัยท่านผู้ชมฮะรู้สึกว่า อืมเหมือนกับว่าจะ กล่องโดนทับมาเดี๋ยวดูภายในก่อนท่านผู้ชมฮะ ไม่มั่นใจว่ากล่องน่าจะโดนทับมาเนาะของเราไม่เสียหายเนาะอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะไม่น่าจะเสียหายอะไร เดี๋ยวป.ปลาดูก่อนนะฮะ อืมเนาะกล่องน่าจะ ตอนเคลื่อนย้ายขนส่งอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการรายการอ่า ทั้งกล่องแล้วก็เหรียญ <laughs> เมื่อกี้ขัดสนคำพูดเลยอ่าเป็นกล่องที่บรรจุเหรียญส่งมาจากนักสะสมท่านหนึ่งเนาะก็แอดมินไม่ได้แจ้งว่ามาจากจังหวัดไหนนะไม่รู้มาจากภาคไหนแต่ภาคไหนก็ไม่เป็นไรขอให้ ขอให้มีเหรียญส่งช่องของป.ปลาป.ปลาก็ดีใจละไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนฮะท่านผู้ชมฮะนะป.ปลาก็ยินดีต้อนรับเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลยเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านใครที่ชอบสะสมเหรียญก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะหากดู อี พี ป.ปลามาขายเหรียญไม่ทันก็ลองลองไลน์เข้ามาดูนะฮะไลน์มาถามแอดมินดูทางด้านหลังไมค์เนาะโอเคนะฮะปื๊ดทางเราจะไม่รับโทรศัพท์นะนานๆทีป.ปลาจะมาบอกทางเราไม่มีทีมงานไว้ประจำเพื่อรองรับ เรื่องรับโทรศัพท์ท่านผู้ชมฮะก็จะให้พิมพ์มาเข้ามาทางไลน์แล้วก็พิมพ์ถามแอดมินดูเนาะถามแอดมินดูบางทีเราเคยเปิดโทรศัพท์แล้วก็ยังไงท่านผู้ชมมาคุยกันนานอะไรประมาณนั้นผลสรุปก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยจะให้ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคากันเอาหรือใครที่ต้องการจะซื้อเหรียญของแบ่งปันก็ แอดไลน์เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วก็ พิมพ์มาพิมพ์มาคุยกับแอดมินเอาเนาะนี่คืออ่าเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งท่านผู้ชมมาส่งให้ช่องของป.ปลาโอเคนะเอาเอาเอาลืมละลืมละลืมละท่านผู้ชมฮะ <coughs> ก่อนเข้ารายการป.ปลาฝากทุกคนทุกท่านนั้นอย่าลืมกด ไลค์ท่านผู้ชมฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของป.ปลาด้วย อ่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะเนาะที่กดติดตามช่องของปอปาปื๊ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันท่านผู้ชมฮะนี้ก็มามามาดูที่เป็นเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเป็นเหรียญในรายการหมดไหมเดี๋ยวปอปาเป็นเหรียญสิบบาทนี่ปอปาจะบอกว่าปอปารับซื้อตรงนี้หมดแล้วนะเป็นเหรียญที่ใช่นะฉะนั้นใครที่ดูแล้วยังไม่รู้ว่าช่องปอปารับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศอะไรกันบ้างก็ดูคลิปนี้ที่จริงปอปาเคยย้ำว่าอยากให้นักสะสมทุกคนทุกท่านที่ ยังไม่รู้ว่าปอปารับซื้อเหรียญสิบบาทปีพศอะไรกันบ้างหรือว่าเหรียญอื่นเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้เข้ามาดูคลิปปอปามาเปิดกล่องนะจะได้เปรียบจะรู้มากเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นปีพศ ท่านผู้ชมว่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่ที่ลำดับที่สาม ลำดับที่สามท่านผู้ชมฮะก็ มียอดจำนวนการผลิตก็ไม่ถือว่ามากนักล้านต้นๆเองประมาณนั้นนะก็มีการซื้อกันขายในบ้านเราได้อ่ะท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะใครที่มีฮะปอปาช่องปอปารับซื้อจำไว้นะฮะปีสี่สองเอาแคปหน้าจอหนึ่ง สอง คงไม่ทันหรอกเนาะแคปหน้าจอไม่ทันก็รีคลิปกลับไปดูดีกว่าเนาะจะดีที่สุดใช่ไหมฮะรีคลิปกลับไปดูอ่ะเรามาเปิดกล่องแบบสบายๆใจท่านผู้ชมครับวันนี้นะเรามากันแบบสบายๆเนาะก็ ดูคลิปปะปามาเปิดกล่องอยู่เป็นเพื่อนปะปาก่อนท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวปะปาจัดรายการแป๊บเดียวก็จบ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี่ก็เป็นรับซื้ออยู่ในรายการท่านผู้ชมฮะนะรับซื้ออยู่ในรายการก็อ่ะทั้งสองปีพศนี้บอกไปเลยใกล้ๆเคียงเนาะอัตภาพส่งต่อได้ท่านผู้ชมมาปีสี่สองเนี่ยปอปารับซื้อตั้งแต่ยี่สิบห้าบาท ไปจนถึงสามสิบบาทณปัจจุบันวันนี้ฮะวันหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วก็ปีสามสี่ก็เช่นเดียวกันราคาใกล้เคียงกันนั่นแหละนะยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทหากขอบเสียมากๆทางเราก็จะยด ลดหย่อนลงไปไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยนะไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยประมาณนั้นถ้าหากเล่นท่านเหรียญของท่านโอเคไปได้สวยงามท่านผู้ชมมาส่งต่อได้นะแอดมินเขาก็จะให้ราคาอย่างเริ่มต้นยี่สิบห้าอะไรที่สวยขึ้นอีกก็เป็นสามสิบประมาณนั้นนะฮะเนาะราคายืนพื้นที่จริงเขาก็รับซื้อกันยี่สิบบาทเท่านั้นแหละแต่ปาปาจะให้ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทเพราะอะไรเพราะปายังพอมีนักสะสมมามามาแบ่งปันช่องของปาปาได้ถ้าเขาไม่แบ่งปันเลยปาปาก็ลดราคากระจายเหมือนกันแหละไม่ต้องห่วง <laughs> อันนี้เป็นเหรียญอ๋อ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเกินนะอันนี้เกินทางด้านหน้าเงียบหายกันไปนานเลยเนาะช่วงนั้นกระแส ปอปาไปทั่วเลยช่วงนั้นก็เลยไม่ได้ประกาศรับซื้อใหม่ยังมีคนเล่นกันอยู่ไหมนะเกินเดี๋ยวปอปาประกาศรับซื้อให้แอดมินก่อนเนาะจะได้ร่วมสนุกในช่องของปอปาด้วยโอเคไหมฮะช่วงไหนราคาลงราคาไม่อยู่กับที่เราค่อยนิ่งกันไปก่อนโอเคไหมรอจังหวะท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี ที่ที่อยากได้เหรียญเนื้อเกินหลายคนปอปาบอกให้รอไปก่อนโอเคนะเดี๋ยวปอปาทำคลิปรับซื้อให้เนาะอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมฮะเหรียญเนื้อเกินแต่ราคาไม่สูงนะท่านผู้ชมฮะปอปาเคยเคยจะพยายามแบ่งแยกเหรียญเนื้อเกินขนาดเล็กขนาดใหญ่ พยายามแยกตอนนั้นถึงยี่สิบบาทใช่ไหมใช่ไหมเออช่วงนั้นยี่สิบห้าบาทด้วยซ้ำหรือยี่สิบนี่แหละนะพอมาปะปาคัดแยกไม่ไหวท่านผู้ชมอะนะพอให้ราคาสูงนักสะสมเขาก็ถ่ายรูปมาแค่เหรียญใหญ่ๆ <laughs> ขนาดขนาดเนื้อเกินใหญ่ๆมาประมาณห้าภาพห้าเหรียญนะอีกอีกแปดสิบเหรียญนั้นลำเรือเล็กๆปะปาก็เลยเออเปลี่ยนทิศไปทำอย่างอื่นไปเถอะนะเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่อะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เราได้กันมาสองเหรียญโอเคเนาะอ่ะรับซื้อในรายการฮะตรงเนี้ยนะหรือใครที่มีเนื้อเกินนะแต่ถ้าขนาดเล็กมากไม่ต้องส่งมานะฮะไม่ต้องส่งมาปอปาไม่รับนะฮะนักสะสมเขาจะนิยมเรือขนาดที่ว่าได้มาตรฐานที่เขาแบบ ไปแบ่งปันต่อได้ประมาณนั้นน่ะท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยใครที่มีท่านผู้ชมฮะปีสี่สิบสามเนี่ยปอปาเมื่อก่อนรับซื้อกันแค่สิบสี่ สิบห้าบาทปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะใครที่มีนะฮะปอปาพอโปรโมชั่นแล้วก็ไม่ลงเลย <laughs> ก็รับซื้อสิบหกบาทอ่ะเนี่ยสิบหกบาทปีสี่สามนะฮะขอบไม่เสียนะเหมือนระดับเหรียญเนี่ยนะอ่ะ ขอบเสียน้อยๆปะปาให้สิบหกบาทเลยนะปีสี่สิบสามนะท่านผู้ชมไปไปไปจดบันทึกไว้นะที่ปะปาทำคลิปเนี่ยแล้วก็รีดูอีกรอบ วันนี้ใครดูคลิปนี้ ได้เปรียบเลยน่าจะเป็นปีพศที่ปะปารับซื้อเกือบทั้งหมดเพราะยังแค่สองพศท่านเองสองถุงเองท่านผู้ชมฮะ อ๋อท่านผู้ชมฮะอันนี้หายากลำดับที่สองเลย เนี่ยท่านผู้ชม เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ใครที่มีนะก็ มี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านช่วงนี้ถามกันมามากแล้วเกินรับซื้อเหรียญละเท่าไหร่ปอปาก็เคยรับซื้อเท่าเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมฮะนะ ผ่านการใช้งานค่อนข้างยังไม่สวยเท่าไหร่ก็นะก็เริ่มต้นกันที่แบบมาตรฐานเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะถ้าขอบเขาสวยหน่อยเลยขึ้นมาเดี๋ยวแอดมินเขาก็เพิ่มเป็นเก้าสิบเป็นเป็นร้อยหนึ่งเออพูดถึงเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะมีนักสะสมอ่าอยู่ สองสาม ท่านมั้งนะเขาก็บอกว่ารับซื้อเพิ่มราคาขึ้นกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมสำหรับปีสี่หนึ่งประมาณนี้ประมาณนี้ปอปาบอกตรงนี้นะว่า เหรียญปีสี่หนึ่งท่านผู้ชมฮะปอปาให้ราคาสูงกว่าทุกร้านทุกที่เลยนะเท่าที่ปอปาดูนะปอปาดันเข้าไปมาก่อนเป็นร้อยสิบ ร้อยสิบห้าเลยแต่ต้องไปดูการตลาดด้วยนะการตลาดลงปั๊บเนี่ยปอปาก็ยังรับซื้ออยู่ในราคาหนึ่งร้อยบาทอยู่นะโอเคไหม ก็อยู่กันที่หนึ่งร้อยบาทก่อนอย่าเพิ่งสูงกว่านั้นเลยเดี๋ยวปอปาจะขายออกไม่ได้นะเพราะช่วงนี้ราคาเหรียญเขาลงเข้าใจปอปานิดนึงนะฮะเนาะอ่าโอเคโอเคเข้าใจปอปานิดนึงฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ให้เขา ช่วงไหนที่ว่าเรายังไม่พร้อมขายทางด้านราคาปอปารับซื้อก็เก็บไว้ก่อนท่านผู้ชมฮะเนาะ เก็บไว้ก่อนครั้งหนึ่งเคยรับซื้อถึงช่วงหนักๆเลยท่านผู้ชมมาเล่นกันหนักๆรับซื้อ สภาพดีๆถึงหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเลยนะแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ร้อยเดียวเพราะตลาดเหรียญบ้านเราทำราคาลงไว้แล้วท่านผู้ชมมาก็ต้องรอกันไปก่อนอันนี้เป็นปีพศอะไรเอ่ยเป็นปีพศสองพันห้าร้อยอ๋อขอติดมาอ่ะอย่างเงี้ยไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะนะที่จริงเหรียญปีสามหกเนี่ยเขาติดอันดับที่สิบนะ ติดอันดับที่สิบก็เลยรับซื้อกันตรงๆไม่ไหวเป็นในรายการไม่ไหวแต่ว่าถ้าถูกส่งเหรียญหลักๆมาระดับเนี่ยกี่เหรียญกี่เหรียญเดี๋ยวแอดมินก็จะเช็คให้นะคุณอ่ะของคุณมีกี่เหรียญแอดจะรับได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะเพราะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้รับความนิยมเพราะจำนวนการผลิตเขาเยอะปีสามหกเนี่ยแต่ปอปารับช่วยถือว่าติดอันดับที่สิบอยู่ไงที่ที่ที่เขาจัดอันดับกันไว้ปอปาเคยจัดเมื่อปีก่อนก่อนจะมาเป็นช่องเจ้าของช่อง YouTube เนี่ยปอปาจัดไว้ท่านผู้ชมฮะอ่ะนี่คือ เหรียญที่นักสะสม ต่างจังหวัดท่านหนึ่งส่งเหรียญมาให้ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้มากนะฮะที่อุตส่าห์ ส่งเหรียญมาร่วมสนุกกับช่องของปอปา เอฟ ซี ช่องของปอปาไม่มีคนจนฮะ จนอยู่แค่ปอปาคนเดียวปอปาบอกเลยว่าการส่งเหรียญมาทุกท่านทุกคนทุกครั้ง ปอปาจะบอกว่า เอฟ ซี ช่องของปอปานั้น อยากร่วมสนุกกับช่องของปอปาเฉยๆอยากเข้ามาทักทายอยากมาเป็นเพื่อนอยากมาเป็นพี่เป็นน้องในช่องของปอปาก็เลยส่งเหรียญมาร่วมสนุกท่านผู้ชมฮะนะ เอฟ ซี ช่องของปอปาเป็นผู้มีฐานะกันหมดทุกคนเลยเดี๋ยวยังไงมีฐานะไปเรื่อยๆๆนะเดี๋ยวปอปาจะตามไปตอนนี้ปอปายังยากจนอยู่ <laughs> ยังมานั่งทำรายการอยู่เลยปอปาก็เปรียบเสมือนนักจัดรายการนักจัดรายการคนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะมานั่งพูดนั่งคุยตรงนี้ก็มีโอกาส โอกาสที่จะได้ทักทายกับ เอฟ ซี ไว้หลายคนหลายท่านบอกว่าทำไมคุณปอปาไม่จัดรายการสดๆบ้างท่านผู้ชมฮะ เวลายังไม่ค่อยจะมีพอเอาไว้ปอปาค่อยๆไต่เต้าไปก่อนเนาะค่อยๆขยับทีละเล็กละน้อยเพราะช่วงนี้ก็ งานเราเยอะกว่าสมัยที่ปอปามาจัดรายการที่แรกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าช่วงนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่นะพอมาปัจจุบันวันนี้กล่องก็เข้ามา เพิ่มเปอร์เซ็นต์มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะหลายๆอย่างต้องเปิดกล่องกันบ่อยต้องทำคลิปวิดีโอทั้ง อี พี ขายเหรียญมาจัดเหรียญเอ่ยอะไรเอ่ยท่านผู้ชมมาทุกอย่างก็เหมือนกับว่าเข้ามาเพิ่มมากกว่าสมัยก่อนเล็กน้อยไม่มากนะฮะเข้ามาเล็กน้อยเล็กน้อยเพราะช่องของป่าเป็นช่องเล็กป่าป่าก็ต้องบอกตัวเองว่าค่อยๆขยับไปนะค่อยๆขยับไปอ่ะก็ยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสค่อยมาพูดคุยเดี๋ยวค่อยทำการไลฟ์สดเนาะเดี๋ยวค่อยทำการไลฟ์สดมานั่งพูดคุยกันโอเคฮะท่านผู้ชมมาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณเจ้าของเหรียญ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมดูพศเหรียญตรงนี้นะใครดูไม่ทันท่านผู้ชมฮะนะก็ให้แคปหน้าจอรีดีกว่ารีรีคลิปกลับไปดูแล้วก็จดไว้ปีพศอะไรที่ปอปารับซื้อโอเคเนาะ